เมื่อหมอมาเป็นคนไข้นะคะ ทำอะไรครับ เป็นอะไรครับ
Laparoscopic appendectomy ครับผ่าไส้ติ่ง
ไส้ติ่งไส้ติ่งตรงเนี้ยนะทำอะไรมา
ไส้ติ่งอักเสบมันเป็นเองคือมันเกิดขึ้นได้แต่โทซีก็ไทยคือ appendix มันมีหอยขึ้นไปข้างบนแล้วมันมีขี้ไปติด คือมันเป็นไส้อะมันก็มีโอกาสอยู่แล้ว แล้วมันไปติดเมื่อคืนอะไรเงี้ยมันก็ปวดแล้วก็ ทนอะไรใน CT
มันขึ้นไปได้ด้วยเหรอ มันอยู่
ได้เข้าไปได้หมดอะไส้ มันดันแบบวันดีคืนดีมันเข้าไปติดแล้วไม่หลุดออกมาไงก็เลยเป็นไส้ติ่งอักเสบก็มันหลุดก็ไม่
อะไรอะอื้อไปติดเลยเหรอ
มันคือมันเป็นไส้ใช่ไหมแล้วก็มีติ่งมาจากไส้นิดนึงที่เป็นทางเดินของไส้ที่มีประโยชน์
เออ อืม
วันดีคืนดีขี้เข้าไปติด ถ้าเข้าไปติดตรงเนี้ยมันอุดตัน
ปกติมันมีแต่อาหารเข้าไปไม่ใช่เหรอ มัน
ก็มันก็คืออาหารนั่นแหละแต่มันมาอยู่ตรงปลายแล้วมันก็เลยมาอึแล้วแหละ มีแบคทีเรียเข้าไป มันก็มีโอกาสอักเสบแล้วผมดูมันเป็นปลายอ่ะมันก็มีโอกาส rupture สูงทำงาน intern วันที่4ก็คือเรียบร้อย
เป็นไง กับการ intern แล้วก็เลยเพิ่มประสบการณ์ให้กับตัวเองในการเป็นคนไข้